สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น นะชอบตัวไหนก็ตาม ไม่ชอบตัวไหนก็ผ่าน และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง อินเตอร์มิลานกับอตาลันตา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป อินเตอร์มิลานกับอตาลันตา ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า อินเตอร์มิลานจะมาอันต่อครึ่งควบลูก เกมเนี้ยเรื่องชื่อชั้นทีมอินเตอร์มิลานใหญ่กว่าอตาลันตาแน่นอน เป็นทีมที่เล่นในบ้านด้วย เป็นจ่าฝูงด้วย แต่เกมนี้มันสนุกตรงที่มันเหมือนเป็นการเจอกันระหว่างทีมเก่งเล็กกับทีมเก่งใหญ่ มาเจอกันต่างฝ่ายต่างโชว์ผลงานดีก็จะเรียกว่าเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ แต่เหนียวมันจะออกทางไหน นะในตารางลีกเป็นยังไงผลงานเป็นยังไงการลงทุนการเจอเจอกัน พูและแฮนดิแคปบทสรุปบอลโอเค จะหยิบจับตัวไหนนำไปลงทุนนำไปเป็นทีเด็ดตัวเน้น เราไปไล่ดูตามสเต็ปเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นกันที่ตารางลีก ตารางลีกไม่เคยโกหกใคร ผลงานดีก็อยู่หัวตาราง และเกมนี้อยู่หัวตารางด้วยกันทั้งคู่ อินเตอร์มิลานกับอตาลันตาอยู่หัวตารางด้วยกันทั้งคู่ อันดับที่หนึ่งกับอันดับที่ห้า แต่คะแนนต่างกัน ยี่สิบ คะแนน มันก็ยิ่งเจาะลึกเข้าอีกว่าใครเหนือกว่ากัน นะแต่เกมนี้อย่างว่านะครับ มันก็ตัดสินใน เก้าสิบ นาทีนะ ฟอร์มกำลังจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่ด้วย อินเตอร์มิลานอยู่จ่าฝูงมี หกสิบหก แน่นอนครับ พวกเขาทิ้งอยู่บนตัวมากถึง เก้า คะแนน เรียกว่าชิลๆสบายๆ ไม่กดดัน แต่อินเตอร์มิลานเนี่ยไม่เคยปล่อยผ่าน จากที่ดูมานะ งานลาดงานหลวงจะมาเดประดังการสัปดาห์จะลงบอลถ้วยจะลงบอลถ้วยยุโรปหรือบอลถ้วยภายในเกมลีก พี่แกไม่มีสะดุดเลย ผลงานดี rotation ทีมก็ไม่ไม่ไม่ drop อ่ะ ไม่ drop ลง เยี่ยมมาก นี่แหละ กลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ หลายรายการในฤดูกาลนี้เลยนะสำหรับอินเตอร์มิลานเนี่ย ส่วนอตาลันตาอยู่อันดับที่ห้า ก็เป็นทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปเหมือนกัน มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ก็อยากแย่งโบโลญญาคืออันดับที่สี่กลับคืนมาจากโบโลญญาให้ได้ โบโลญญาแย่งพวกเขาไปนะ ตอนแรกพวกเขาอยู่อันดับที่สี่นะ และถ้าเป็นไปได้พวกเขาคงอยากไล่เอซีมิลานด้วยแหละที่มี ห้าสิบสาม เขาจะบอกนะครับว่าสนุกยังสนุกอยู่ นะ นี่คือการเจอกันระหว่างอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่ห้า ผลงานล่ะ มัน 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 มันดียังไง โอ้โหครับ ดูผลงานครับ แค่เห็นผ่านๆก็รู้แล้วว่างานนี้มันหนักด้วยกันทั้งคู่ เราบอกว่าอินเตอร์มิลานก็งานหนัก อตาลันตาก็งานหนัก หนักทั้งคู่ อินเตอร์มิลานจ่าฝูงครับ เอาเฉพาะห้าเกมหลังเนี่ย แบบสดๆ เนื้อๆ หนังๆ เนี่ย ชนะมาห้าเกมติด ชนะมาห้าเกมติดจากเกมลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การลงทุนยอดเยี่ยมกำไรห้าเกมติด เต็มสี่เกมครึ่งหนึ่งหนึ่งเกม คือมัน perfect perfect จริงๆ จริงๆแล้วอินเตอร์มิลานชนะมาต่อเนื่องมากกว่านี้นะ แต่อยากหยิบยกมาสักห้าเกมก็พอ นะครับกำลังอยู่ในเรียกว่า ช่วงเวลาปกติของพวกเขา และแม้การลงเล่นในบ้านห้าเกมหลังสุดอินเตอร์มิลานก็ชนะมาห้าเกมติดเหมือนกันนะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าวันนี้ จ่าฝูงดูนี้ดูดี สภาพทีมก็สมบูรณ์ดีครับ ไม่มีปัญหาผู้เล่นเจ็บหรือแบนเพิ่มเติมอะไรเข้ามา ก็อยู่ที่ว่าจะใช้ชุดไหน ลงเล่น ใครจะยืนคู่หน้า ใครจะปั้นเกมอะไรก็ว่ากันไป แต่แน่นอนครับว่าใครตามอินเตอร์มิลานในช่วงหลัง นั่งอยู่ เอ็ม เค นั่งอยู่เหลา เพราะเรามีแต่บวกกับบวก ผลงานดีมีกำไรสุดยอด ในขณะที่อตาลันตา ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย ห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่ง ล่าสุดบุกเสมอเอซีมิลาน ทีมที่อยู่อันดับที่สาม นะก็เรียกว่าเสมอทีมใหญ่แหละ ผลงานยอดเยี่ยม กำไรเออชนะเป็นว่าเล่น และแน่นอนผลงานดีแบบนี้ การลงทุนก็ย่อมย่อมยอดเยี่ยมตาม เพราะ กำไรเหมือนอินเตอร์มิลานเลย กำไรเต็มสี่เกม ครึ่งหนึ่งหนึ่งเกม ก็เรียกว่าใครตามอตาลันตาก็คงจะนั่งอยู่กับเพื่อนๆที่ตามเอซีมิลาน เอออินเตอร์มิลาน ใน เอ็ม เค ในเหลาแหละ คงได้ไปเจอเจอทักทายกัน ว่าไง ขาประจำอินเตอร์ ว่าไงขาประจำอตาลันตา ดีไม่ดีบางท่านนี่บอกเลยตามทั้งอินเตอร์ทั้งตามทั้งอตาลันตานี่ โอ้สบายเลย ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดมีสองตัวนี้อยู่ในกระบวนการการลงทุนในทุกๆสัปดาห์ ที่ผ่านผ่านมา อย่างน้อยที่สุดก็ไม่น่าลบ คือจะมีสองตัวนี้คอยค้ำคอยเก็บกินให้ ในตัวอื่นที่พลาด แต่ถ้าตัวอื่นไม่พลาดและสองตัวนี้ ก็พร้อมจะเสริมให้มีกำไรงามๆเลยนะ บอกเลยควรจะติดไว้จริงๆ ทั้งอินเตอร์มิลานแล้วก็อตาลันต้าในทุกๆสัปดาห์ มันช่วยได้นะ อ่า ในกรณีที่ตัวอื่นพลาดนะนะ เราเล่าสู่กันฟัง แต่อย่างไรก็ตามครับ การเจอเจอกัน ห้าเกมหลังสุดปรากฏว่าอินเตอร์มิลานมันชนะได้ถึงสี่เกม เสมอหนึ่งเกม สามารถจะเอามาวัดได้ไหมว่าอินเตอร์มิลานมันเหนือกว่าในจุดนี้ แต่ก็อย่างว่านะครับอตาลันตาปกติฟอร์มมันไม่เคยโหดขนาดนี้นะ แต่วันนี้มันโหดผิดปกตินะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีถึงขั้นที่จะมาเอาผลเสมอได้หรือเปล่า แต่สถิติการเจอกันอินเตอร์มิลานดูดีกว่า เพราะนั้นนี่คือภาพรวมครับ ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางผลงานห้าเกมหลังการลงทุน การเจอเจอกัน นะ ดูแล้วอินเตอร์มิลานดูเหนือเหนือเห็นเห็น สองจุดคือ ความเป็นจ่าฝูงการลงเล่นในบ้าน และการเจอเจอกัน ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพู ไปเลือกอยู่กับอินเตอร์มิลาน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องอินเตอร์มิลาน ห้ารายครบถ้วนเห็นเหมือนเหมือนกัน เชื่อใจจ่าฝูงอินเตอร์ ช่องเสมอปรับขึ้นหมดไม่เสมอแน่นอนเกมนี้เจ้ามั่นใจอย่างนั้น ช่องอตาลันต้าน่าจะมีภาวะพะวงเพราะว่าปรับลดลงสามเพิ่มขึ้นสอง แต่เอาละหลักๆที่เป็นเอกฉันท์คือช่องเจ้าบ้านอินเตอร์ห้ารายครบถ้วนลดลงทั้งหมด แฮนดิแคปครึ่งครบลูกห้ารายครบถ้วนก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ส่วนทีมเยือนบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แม้จะเป็นเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กแม้ผลงานจะเจาะเรียกว่าจะเรียกว่าจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่ แต่พอแยกดูตัวพูตัวแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้ารายยังคงมั่นใจกับอินเตอร์มิลานมากกว่าที่จะเป็นอตาลันตา เพราะนั้นเมื่อจับอินเตอร์บวกกับข้อมูลพื้นฐานอย่างที่บอก อันดับและคะแนนความเป็นจ่าฝูงความเป็นเกมในบ้านและก็การเจอเจอกัน มันทำให้เกมนี้บอลโอเคขอหยิบ อินเตอร์มิลาน ขึ้นมาเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ขึ้นมาเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ อยู่ต่ออินเตอร์มิลาน ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ